รดน้ำมนต์เพลงใหม่สุดเศร้าของรุ่งนครพนม เป็นเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวการผิดหวังจากความรัก จนไม่รู้จะเยียวยาหัวใจตัวเองอย่างไร ทางเดียวที่จะพึ่งได้นั้น คือการใช้การรดน้ำมนต์หวังที่ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต
เบิดทางแก้แล้วอีหลี กราบลงสามทีน้ำตาที่มีกันไหล
เตรียมตัวล้างความซวย พร้อมกัน 6 กันยายนนี้
ซอยหดน้ำมนต์ให้ผมได้บ่นิมนต์หลวงพ่อล่างสวยหัวใจ สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยเสนียดจันไรวีวันชัยเย สาธุ สาธุ